That's got to be the best pirate I've ever seen.
So it would seem.
ผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว cee zaa คนดีคนเดิมครับ เพิ่มเติมคือสกินนี้มันหล่อเท่เหลือเกินนะครับนะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวสกินจ้าวสมุทรนะครับในผมขอดู เอส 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 ซิว่ามันจะสวยสดงดงามขนาดไหนครับ เอ้ย เฮ้ว่ะคุณผู้ชม เอส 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 มันเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ตรงมือเนี่ยมีตะขอนะครับ อ่า เป็นสีทอง อ่า เปลี่ยนหมวกนะครับนะ แล้วก็มีหนวดไหนขอดู เอส เอส หน่อยครับ เอส เอส มีอะไรบ้าง อ๋อ เอส เอส เนี่ยจะไม่มีหนวดนะฮะ แล้วก็เป็นสีเงินนะครับ มือตะขอเป็นสีเงินเนาะ โอเคครับผมรู้เรื่องนะครับนะ สกินนี้ครับคุณผู้ชมสามารถได้จากบัตรผ่านซีซั่นนะครับ เลเวล ห้าสิบ ฮะ อ่ะ ก็จะได้สกินมาครับ เป็น เจ็ด วันนะฮะ จะได้ถาวรอีกหนึ่งทีตอนเลเวลร้อยนะครับนะ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมมากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับ นั่นคือคนนี้นั่นเองครับ พอดีเมื่อกี้นี้เพิ่งรู้จักกันเลยนะครับนะ <laughs> จะเรียกว่าเป็นเพื่อนได้ไหมวะ เพิ่งรู้จักกันเลยครับ คนนี้เขาเล่นแมวโคตรโหดนะครับ โหดมากจริงๆคุณแบบแป๊บเดียวอ่ะ คือผมไปคนเดียวนะ อ่า ปกติผมก็จะเล่นแบบตามสไตล์ผมนะครับนะ เขาแบบแป๊บเดียวเก็บหมดทีมเลยเว้ย เก่งมากครับ ทักษะการปาของโคตรแม่นนะครับ รวมไปถึงการใช้ skill ต่างๆนะ การจุกอะไรเงี้ย โอ้โห เก่งจริงครับ คนนี้เล่นแมวนะครับนะ ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ครับ เออ ไว้มาสู้กันนะ อีกทีหนึ่ง <laughs> ยังจะมีหน้าไปท้าเขาสู้อีกเว้ย โอเคครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ อุ้ย เราได้หมวดนี้ด้วยครับ คุณผู้ชม โรงแรมรอยัลเกตครับผม เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตรงห้องตรงนี้มันเป็นแบบนี้อ่ะ เอ้าอ๋อ เออ ใช่ ผมลืมไปเลยว่าผมเล่นแต่แมวนี่หว่า เวลาได้ด่านนี้ <laughs> อย่างว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆตานะครับ คุณผู้ชม สวยว่ามีแยกแหม่มคิง โอ้โห โอเคครับ สเตทฝัดเลยนะครับ ไม่ใช่เลย <laughs> อันนั้นมันการพนันในบ้าเอ้ย เอาละคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวออกไปเก็บเค้ก อี เอ็กซ์ พี ก่อนนะครับ ว่าแต่ทำไมมันมีไพ่อะ มันไม่ใช่ธีม Alice in Wonderland นะเพื่อน โอเค ไปตรงห้องล็อบบี้ก็แล้วกันนะครับนะ โอเคครับ ทุกคนเราได้เค้ก อี เอ็กซ์ พี มาทั้งหมด สาม ก้อนครับ ตามเพื่อนไปเลยครับ ผมจะอัพระเบิดมาก่อนแล้วกันนี้ เฮ้ย คุณผู้ชม ดูท่าวิ่งผมดิครับ นี่โคตรเท่นะครับ เอามือแบบชูไปข้างหน้าแบบอารมณ์ประมาณว่า พวกเราเตรียมตัวบุก แมวก็มาแบะผมก็ตายนะครับนะเนี่ย ก็ก็ย้อนเล่นแบบนี้แหละฮะนะ <laughs> ถึงแพ้ไง เออ ก็ย้อนเล่นแบบนี้แหละ ถึงแพ้ก็ไม่แปลกนี่ครับผม โอเค เดี๋ยวผมทำลายเก้าอี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูระเบิดผมดิ เฮ้ย ระเบิดผมเท่บอกคุณผู้ชม มันเป็นสีน้ำตาลแล้วก็แบบว่าเป็นชีสอะคุณผู้ชมดูดิครับ ดูดิครับ แมวโดดมาตุ้ม headshot headshot เราจะรอ headshot แมวตรงนี้นะคุณผู้ชมครับ โอ้โห อุ้ย โอเค เอาระเบิดไปกินเพื่อนฝาก <laughs> ปาระเบิดยัดเพื่อนจังไรจริงๆเลย ไอ้แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนคุณผู้ชมครับผมจะแกล้งเขาคุณผู้ชมแน่ๆมา เอ้ยกะจะปาใส่หนูโดนแมวอีกบ้าเอ้ย แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนเอ้ยเจ๊โอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วโอเคมาฝากไว้ฝากไว้ปุ๊บอ่ายัดระเบิดใส่ โอ้ยโดนเฉย โดนผมได้ไงวะไอ้บ้าเอ้ย โดนแบบปิ่มๆเฮ้ยคุณผู้ชมดูเหรียญผมดิเหรียญมันเป็นสมอเรือ เอ๊ะครับผมสีทองด้วยว้าวเป็นไงล่ะเออแกจะมาทำเพื่อนฉันนี่แน่ตายซะเจ้าแมวบ้าเออมามามาเล่นกันนะครับนะโอเคเปิดเปิดมาเปิดมาอ้าวยังไง เออยังไงไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยระเบิดเออเกือบโดนผมเกือบโดนผมอืมร่วงไปแล้วร่วงไปแล้วอ่าฝากด้วยฝากด้วยเอาระเบิดถังไปกินนี่แน่เอาเอายังมีหน้าไปทำลาย <laughs> แทนที่จะเดินหนีนะไม่เดินหนีไม่ยังทำลายคุณผู้ชมครับเฮ้ยรองเท้าผมเป็นแบบเป็นปลาโลมาปลาวาฬหรือปลาอะไรคุณผู้ชมเอ้า เราเจอกับทอมอัศวินนี่ว่าผมคิดว่าแต่ทอม <laughs> ผมเบอร์เบอร์แรงผมไม่เนี่ย <laughs> อ้าวเพื่อนโดนแล้วจังหวะนี้รอดไหมรอดไหมโอเคมามาเล่นกันเพื่อนเฮ้ยอืมอืมแกจะเอาเพื่อนฉันไปไหนมานี่เลยมานี่เลยเอาดิ โอ้ปิงปิงปิงอืมปิงอะไรตรงนี้บ้าเอ้ยเมื่อกี้แบบแม่เพื่อนเกือบไม่ได้นั่งเก้าอี้จรวดแล้วถ้าไม่ปิงอะครับแหมมาปิงอะไรตอนนั้นโอเค ดัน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 เอายังไงยังไงครับยังไงครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะครับไปทำลายเก้าอี้ก่อนครับโอเคฮึบมา ใช้ระเบิดถังมาครับผมเอาระเบิดถังตกอีก <laughs> เล่นยากกว่าดูโจรสลัดอ่ะเออเอาตุ้มตุ้มเออสวยสวยตุ้มโอ้โหมันมีเกาะมันมีเกาะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห headshot แล้วมัน headshot ดึบไปดึบไปดึบไปครับ <laughs> คุณผู้ชมหน้าผมน่ารักอ่ะเห็นหน้าผมไหมครับดึบดึบโอเคโอเคช่วยด้วย help me please ช่วยด้วยเพื่อนโอเคสวยโอ้โหแม่จังหวะเพื่อนได้จริงๆเลยฮึบนี่เด็จุกมาครับจุกแบบ pro player pro player บ้าบออะไรโอ้โหเนี่ย ping คุณผู้ชมโอ้โหหนักด้วยคุณผู้ชมเอ้านั่นไงเป็นไงครับเป็นไงแม่โอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค้างผมค้างบังคับไม่ได้บังคับไม่ได้ ping ping มัน ping มัน ping โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผมบังคับไม่ได้เลยคุณผู้ชมอันนี้จริงๆนะเนี่ยเอ้า ต้องจับได้ไงวะ <laughs> เมื่อกี้ผมกดเดินไปซ้ายมันไปขวาเว้ยกดขวาไปซ้ายคือปิงหนักมากนะครับนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับนะเป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เพราะผมเองนะฮะอันนี้ก็สรุปไม่ได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงยอดคนเล่น Tom and Jerry Chase ณตอนนี้นะครับนะคนเลิกเล่นไปเยอะมากแล้วครับเออก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะนะเขาเบื่อเกมหรือว่าเป็นเพราะแบบเกมมันมีปัญหาเยอะอะไรเงี้ยฮะยังไงก็ โอเคเดี๋ยวผมกินเค้กมาก่อนเอ้า
Nope.
มันยังอุตส่าห์โดนอีกเนาะระเบิดอยู่ตรงนั้นไอ้บ้าเอ้ยโอเคมาฟื้นแล้วครับโอเคครับพวกเราไปดันชีสกันเถอะนะโอเคเฮ้ยเท่ว่ะคุณผู้ชม skin นี้ครับใครมี เอส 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 นี่โคตรเท่เลยผมเห็นคนใส่เยอะอยู่นะเจ้า skin โจรสลัดนะครับนะส่วนใหญ่คนที่เล่นหนูโจรสลัดก็จะใส่ skin เนี้ยแหละเนาะที่เห็นเห็นนะครับเป็นระดับ S นะฮะแล้วก็มี skin อื่นอีกไหมอันนี้ต้องไปดูเซิร์ฟจีนผมจำไม่ได้แล้วแต่เหมือนว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยไปไกลมากครับสำหรับเรื่องของ skin นะครับเออมาเออเอาดิใครจะ
นั่นไงกูว่าแล้วกล่องรวมนั่นไง
ผมจะตายว่ากอกรวมนี่แหละไอ้บ้าเอ้ยโอเคเฮ้ยไปไล่ฝั่งนู้นไปไล่ฝั่งนู้นประตูเปิดนะไม่ไปไล่นะครับเรียบร้อยนะเพื่อนทำลายกำแพงตูมโอเคเดี๋ยวผมกินเค้กมาก่อนนะครับมาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วมาผมจะใช้ระเบิดระเบิดกำแพงให้เพื่อนเองมาแล้วครับอืมโอ้สไปสไปใจเย็นอย่าเพิ่งตื่นนะไปไปโอ ไอ้ไปบ้าเออนอนต่อไปดิโอเคทำลายทำลายเรียบร้อยครับอืมเรียบร้อยโอเคโอเคครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมสำหรับ skin นี้ครับจ้าวสมุทรนะครับใครมี เอส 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 นี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับนะส่วนผมนั้นได้แต้มน้อยสุดครับผมโอเคดีมากน่ารักมาก
Yeah, boy. Nope.
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ